สวัสดีครับ พบกับวิเคราะห์กราฟหุ้นวันละ ห้า ตัวและสแกนหุ้นเด็ด อี พี ที่ แปดสิบสี่ นะครับ ก็มาเริ่มนะครับ มาเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับหุ้นใน อี พี ที่ แปดสิบสี่ นะครับ ตัวแรกผมจะพูดถึงหุ้น JKN นะครับ JKN ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็กราฟ JKN นั่นเองนะ ตอนนี้นะครับกราฟภาพรวมนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับของ JKN อาจจะมีคนจำนวนมากนะครับที่ชอบเล่นหุ้น JKN นะครับ แล้วก็น่าจะถืออยู่จำนวนมากด้วยนะฮะ ตอนนี้เรามาดูนะว่า JKN เป็นอย่างไรนะครับอ่าผมจะซูมมาดูช่วงท้ายๆนะครับ ถ้านะครับถ้าเรามองจากทรงช่วงท้ายๆนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก็คือช่วงบริเวณนี้ที่ JKN นะครับ ขึ้นแรงๆนะครับระเบิดนะครับ ติดต่อกันหลายวันนะพอมาถึงจุดนี้นะครับ ก็เริ่มกลับตัวลงนะกลับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าช่วงช่วงที่ลงนะครับก็นานเหมือนกันนะครับ ดูเหมือนจะหลายอาทิตย์อยู่นะฮะลงมาจนถึงบริเวณราคา เจ็ด จุด เจ็ดจุดสามห้า นะครับบริเวณนี้นะครับ ราคา เจ็ดจุดสามห้า แล้วก็เริ่มเด้งนะฮะเริ่มเด้งเริ่ม rebound ขึ้นนะครับกลับกลับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ จากจากที่ลงมาถึง เจ็ดจุดสามห้า นะครับ ก็กลับนะครับ เริ่มกลับขึ้นนะฮะกลับขึ้นเป็นช่วงขาขึ้นต่อนะฮะก็ถ้ามองภาพรวมนะครับ มองภาพรวม จะเห็นว่านะครับ ถ้ามองภาพรวมจะเห็นว่า JKN JKN นั้นนะครับ ภาพรวมนะครับ ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ ยังอยู่ในเทรนขาขึ้น หรือว่าอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นั่นเองนะฮะเพียงแต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ช่วงนี้ที่ผมบอกนะฮะที่มันระเบิดแล้วก็ปรับลงมาเยอะนะปรับลงมานานอยู่นะฮะหลายอาทิตย์นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ภาพรวมนะครับ ถ้าใครที่ทนถือมานะครับ ก็ยังถือว่า อยู่ในจุดที่นะครับ ได้ลุ้นต่อนะฮะถ้าใครถือมาตั้งแต่ตั้งแต่แบบอ่ารอบติดดอยนะรอบติดดอยคือรอบนี้ที่มันลงนะถ้าใครถือมาจนถึงวันนี้นะครับ ก็คงจะสามารถแบบอ่ารู้สึกว่าดีใจขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ที่ JKN กลับขึ้นมาขึ้นนะครับ กลับขึ้นมาขาขึ้นต่อนะฮะอ่าเรามาดูต่อกันนะครับว่าจากนี้ไปนะครับ JKN นะครับ ผมมองอย่างนี้ ผมมองว่าจากราคาปิดวันนี้นะครับ ที่ที่วันนี้เขาปิดได้ดีนะครับ ปิดปิดไฮนะครับ ปิดเต็มแท่งนะครับ ปิดเต็มแท่ง ปิดแท่งเขียวยาวๆแบบนี้นะครับ ถือว่าอ่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะฮะปิดที่ราคา เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ พอปิดที่ราคา เก้าจุดห้าศูนย์ นะฮะ ซึ่งนะครับซึ่งมันจะเป็น แนวนะครับแนวแนวต้านนะครับแนวต้านที่ ที่ใกล้เคียงกับไฮตรงนี้นะครับไฮตรงนี้สูงสุดอยู่ที่ เก้าจุดสี่ห้า นะฮะดังนั้นวันนี้เขาปิดที่ เก้าจุดห้า นะครับก็ถือว่าปิดอยู่บริเวณ แนวต้านพอดีนั่นแหละฮะ เก้าจุดห้า นะครับผมจะตี ราคาแนว เก้าจุดห้า ไว้ให้ก่อนนะครับหนึ่งแนวนะครับ ก็จะถือว่าเป็นแนว ต้านเลยนะครับเพื่อที่จะเป็นจุดทดสอบ JKN ตรงราคาปิดพอดีนะฮะ ดังนั้นนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะมามองต่อในหุ้น JKN นั้นนะฮะให้จับตาดูนะครับให้จับตาดูว่าหลังจากนี้นะครับถ้า JKN นะครับยืน เก้าจุดห้าศูนย์ ได้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่า JKN นะครับทิศทางของ JKN จะไปต่อและนะครับและจะสามารถไปทดสอบถึง บริเวณนะครับบริเวณช่วงนี้นะฮะ ช่วง สิบเอ็ดจุดห้า นะครับถึงนะครับ ถึง สิบสอง บาทได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะครับถ้าจากนี้ไปนะครับ JKN ยืนเหนือ เก้าจุดห้าศูนย์ ได้นะครับ จะขึ้นไปทดสอบถึง สิบเอ็ดบาท ห้าสิบ หรือ สิบสอง บาทเลยนะครับบริเวณนั้นนะครับคือมั่นใจว่าจะขึ้นไปได้นะครับขอแค่ยืน เก้าจุดห้า ได้นะฮะ เพราะทรงโดยรวมตอนนี้ถือว่า เขากลับมาขึ้นนะครับกลับมาขึ้นทรงมาดีแล้วนะฮะ อันนี้ก็เลยจะ วิเคราะห์ดูนะครับว่าน่าจะนะครับน่าจะไปตามทิศทางที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะครับไปลุ้น สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสอง บาทนะครับสำหรับรอบนี้นะฮะ JKN นะครับ ถ้าคนมีของนะครับยังไงก็ต้องถือต่อนะถือลุ้นต่อเลยนะครับถ้าคนไม่มีของนะฮะลองมาดูแนวรับนะครับก็ ให้ตั้งดูแนวรับแถวๆนี้นะฮะ แถวบริเวณ นะครับแนวรับจะอยู่แถวบริเวณนี้นะฮะ เก้าจุด แถว เก้าจุดหนึ่งห้า นะครับแถว เก้าจุดหนึ่งห้า ให้ดูแถว เก้าจุดหนึ่งห้า นะฮะแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็ ดูแถวแถว แนวราคานะครับ แถวนี้นะครับแถว แปดจุดเจ็ด นะฮะ เก้าจุดหนึ่งห้า แล้วก็ แปดจุดเจ็ด นะฮะสำหรับแนวรับนะครับแนวต้านก็คือ เก้าจุดห้า นะฮะแล้วก็ อีกแนวหนึ่งก็จะอยู่ในแนวนี้นะฮะ แนวสิบอ่าแนวสิบบาทนะแนวสิบบาท อ่าโอเคนะครับ JKN นะครับถ้าคนไม่มีของนะก็ลองดูนะครับช่วงแนวรับแนวต้านเอานะครับ แนวรับก็จะมี เก้าจุด เก้าจุดหนึ่งห้า กับ แปดจุดเจ็ด นะครับ เก้าจุดหนึ่งห้า กับ แปดจุดเจ็ด แนวต้านก็จะมี เก้าจุดห้า สิบ บาท แล้วก็ สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสอง บาทนะครับ ก็เอา ง่ายๆนะครับจำง่ายๆ สิบสอง บาทนะฮะ ถ้าผ่าน เก้าจุดห้า ก็มีโอกาสไปทดสอบ สิบ บาท แล้วก็ผ่าน สิบ บาทต่อเข้าไป สิบสอง บาทนะฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับจำง่ายๆ อันนี้สำหรับหุ้น JKN นะฮะ ยังไงก็ลอง วางแผนดูนะ ถ้าใครมีของแล้วหรือว่าจะ เข้าซื้อนะครับ หรือว่าจะ อยากจะลองเล่นในช่วงนี้นะฮะ อันนี้ลองเอาไป พิจารณาดูเนาะสำหรับตัว JKN นะฮะ โดยรวมถือว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ถือว่ามาดีแล้วนะครับ มาดีแล้ว มาดี มาดีมาแบบได้ลุ้นขึ้นเลยนะฮะ บวกกับนะครับ ผม แวบๆนะครับ เห็นแวบๆว่ามีข่าวดีด้วยนะฮะ ช่วงนี้นะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าข่าวดีหุ้นเลย ตอบรับนะครับ ตอบรับในการ ขึ้นนะฮะ อันนี้เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็ลองไปติดตามหาอ่านข่าวดูนะครับ ว่า JKN ข่าวล่าสุด เป็นข่าวดีอะไรนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ การทำกำไรของบริษัทนะฮะ น่าจะเป็นแนวนั้นนะครับ ที่ตอบรับราคาหุ้นนะครับ ขึ้นมานะครับ ได้เยอะนะ อ่ะยังไงก็ลองติดตามนะครับ ติดตามดูข่าวแล้วก็ลอง ดูตามการวิเคราะห์ ที่พูดไปสักครู่นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ ถ้าใคร อยากจะเล่นนะฮะในตัวนี้ โอเคนะครับ เรามาดูตัวที่สองกันนะฮะ ตัวที่สองมาดูหุ้นตัวนี้นะฮะ ตัว STARK นะฮะ STARK นี่ก็เป็นหุ้นนะครับ เป็นหุ้นเก็งกำไรเนาะ เป็นหุ้นเก็งกำไรนะครับ เป็นหุ้นที่ อ่าถ้าจะมองว่านะครับ เป็นหุ้นซิ่งนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คงยังไม่ถึงกับซิ่งนะครับ ก็เพราะว่าเขา ปรับลงมา พอควรแล้วนะครับ ก็ปรับลงมาพอควรแล้วนะครับ ช่วงก่อนหน้าก็คงยังไม่ซิ่งนะ เพราะว่ามันจะลงนะ <laughs> มันอยู่ในช่วงลงอยู่แต่นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปล่าสุดนะครับว่า ตัวแนวรับ สี่ บาทเนี่ยมันคือแนวรับสำคัญมากๆนะของตัว STARK ถ้า สี่ บาทนะครับเขาไม่หลุดนะครับ ผมย้ำเสมอว่าถ้า สี่ บาทของตัว STARK ไม่หลุดยังไงก็ตามนะครับทิศทางที่ผมวิเคราะห์ไว้ครั้งก่อนนะก็คือเขาจะค่อยๆ กลับ rebound เด้งขึ้นนะครับกลับเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นนั่นเองนะฮะจากที่เขาลงมา นานหลายวันนะครับ อาจจะเป็น มากกว่า สอง สัปดาห์นะฮะ แล้วก็นะครับ ที่ผมบอกนะถ้า สี่ บาทไม่หลุดอะยังไงก็จะต้องกลับขึ้นได้นะฮะกลับขึ้นได้ ตามลูกศรที่ผมได้เขียนไว้นะฮะ เอาละฮะถ้าเรา เพื่อความชัวร์นะวันนี้เรามาดูนะฮะว่า คือวันนี้ STARK นะเขาปิดนะครับปิด เต็มแท่งนะครับปิด high ของวันนะครับปิดเป็นแท่งเขียวนะฮะซึ่งถ้าดูจากลักษณะการปิดของวันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองซูมดูนะ ลักษณะการปิดของวันนี้นะครับถือว่าเขาเริ่มมาแล้วนะครับเป็นสัญญาณลักษณะเหมือนกับ กลับขึ้นมาแล้วเริ่มเริ่มนะครับเริ่มกลับมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง นะครับลองตีเส้นนะลองตีเส้น ลองตีเส้นดูนะว่า ถ้าถึงตีเส้นแล้วนะครับจะซูมดูนะอาจจะเห็นไหมครับจะเห็นว่าวันนี้นะครับแท่งเขียวของวันนี้ เขาเริ่มยืนเหนือเส้นสีเหลืองนะครับหรือเส้น downtrend หรือเส้นแนวต้านเส้นนี้นะฮะ ตามที่ผมขีด ไว้เมื่อกี้นะฮะเห็นไหมฮะเขาเริ่มทะลุขึ้นได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะยืนเหนือเส้นสีเหลืองเส้นนี้ได้แค่นิดเดียวนะฮะ แต่นะครับก็ถือว่าความหวังมาแล้วนะครับความหวังมาแล้วที่จะเป็นการกลับขึ้นนะฮะ ดังนั้นนะครับ confirm อีก ทีหนึ่งก็คือวันถัดไปนะฮะ ถ้าวันถัดไปนะครับถ้าถ้าวันถัดไปยังยืนเหนือเส้นสีเหลืองได้นะครับ หมายถึงว่าถ้าวันถัดไปนะยังแบบวิ่งขึ้นลักษณะแบบอ่าขึ้นแบบไม่ว่าจะขึ้นมากหรือขึ้นน้อยนะครับคือ ขอให้ ขอให้แบบอ่ายืนเหนือเส้นสีเหลืองไว้นะฮะ ถือว่า confirm ว่า ทิศทางได้ถูกเปลี่ยนกลับไปขาขึ้นแน่นอนนะฮะ ดังนั้นตัวนี้นะครับ STARK นะครับ คือวันนี้เป็นวันเหมือนกับที่เขาเริ่ม ตั้งหลักโผล่โผล่ขึ้นมาแล้วนะฮะ ถ้าอีกวันหนึ่งนะครับเขาขยับขึ้นหรือว่ายก low ขึ้นอีกนะครับนั่นหมายความว่า มันจะเริ่มมีความชัวร์นะครับมีเริ่มเริ่มมีการยืนยัน ตัวหุ้นว่า อ่าตัวราคาหุ้นว่าอ่าฉันจะแข็งแกร่งแล้วจะเริ่มกลับขาขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เลยอยากให้ลองไปลุ้นต่อกันดูนะครับคนมีของถือลุ้นต่อนะครับคนไม่มีของก็น่าจะเป็นจุดที่ สนใจทีเดียวนะครับเป็นจุดที่เป็นช่วงน่าสนใจทีเดียวสำหรับช่วงนี้นะครับอ่ะก็มาลองดูนะฮะ ตอนนี้นะครับเรามาลองดู แนวรับยังคงเดิมนะครับสี่บาทนะครับส่วนนะฮะ แนวรับใกล้สุดนะฮะ แนวรับใกล้สุดจะอยู่ที่นะฮะอยู่ที่ราคานะฮะ สี่จุดหนึ่งหก นะฮะแถว สี่จุดหนึ่งหก นะครับ แนวรับใกล้สุดตอนนี้นะครับนอกจากสี่บาทแล้วก็จะมี สี่จุดหนึ่งหก นะครับ อ่าส่วนแนวต้านนะส่วนแนวต้านมาดูนะฮะส่วนแนวต้านจะอยู่แถว แนวต้านนะผมมองไว้แถวแถว สี่จุดสี่ นะฮะ แนวต้านมองไว้แถว สี่จุดสี่ นะฮะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แนวต้านมองไว้แถว สี่จุดสี่ นะฮะแล้วก็ แถวแถว สี่จุดแปด นะฮะผมมอง สี่จุดสี่ แล้วก็ สี่จุดแปด นะครับแนวต้าน อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ เราจะลุ้นแนวต้านแค่นี้ก่อนนะครับ สี่จุดสี่ กับ สี่จุดแปด พอนะฮะ เพราะถ้า ระเบิดขึ้น แรงหรือว่าทะลุยืนเหนือแนวต้าน ที่กล่าวไว้ตอนนี้ได้นะนั่นหมายความว่าไม่ต้องน่าไม่ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งทะลุแนวต้านได้ยิ่งไปต่อนะฮะ แต่ว่าผมยังไม่อยากจะ อ่า confirm แบบมั่นใจว่าเออมันจะไปต่อถึงห้าบาทกว่า ผมอยากให้เราวิเคราะห์ไปทีละ step ในระยะสั้นๆก่อนนะดังนั้นเอาแค่นี้นะฮะ สำหรับคนที่นะครับไม่มีของนะครับก็ดูแนวรับนะครับ ดูเอานะฮะว่าจะเข้าซื้อแถวบริเวณแนวรับหรือว่าใกล้ๆแนวรับนะครับก็ลองดูนะครับตอนนี้ผมให้ไว้ที่ สี่จุดหนึ่งหก กับ สี่ บาทนะครับแต่ว่า สี่ บาทผมคาดว่าคงจะไม่ลงมานะครับคิดว่าจะคิดว่าคงไม่ลงมาแล้วนะฮะตอนนี้ก็เลยได้แนวรับที่ สี่จุดหนึ่งหก นะครับก็เลยลอง อ่าใครสนใจนะครับก็เลยก็ลองดูแล้วกันนะฮะแถวแนวรับนะฮะ แนวต้านก็ให้ไว้ที่ สี่จุดสี่ แล้วก็ สี่จุดแปด นะครับ ถือว่าช่วงนี้เราต้องลุ้นต่อนะฮะลุ้นต่อถ้าเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์นะครับยังไงก็ น่าที่จะ ถือไว้นะฮะน่าที่จะถือไว้ สำหรับคนมีของนะครับ อาจจะติดดอยมาก่อนหน้านะครับก็คงจะได้เวลาแล้วนะครับที่จะได้พ้นดอยสักทีนะฮะ โอเคนะครับ STARK นะครับก็จะประมาณนี้นะครับคงจะ ไม่ได้พูดอะไรมากนอกจากนี้นะครับก็คือดูตามทรงแล้วก็ดูตามทิศทางในตอนนี้นะครับมีโอกาสเป็นไปตามที่ผมได้ว่าไปสักครู่นะฮะ โอเคนะครับ STARK ก็อาจจะเอาแค่นี้นะฮะลองดูแล้วกันเนาะ โอเคมามาดูตัวที่สามนะครับตัวที่สาม ตัวที่สามดูหุ้นตัวนี้นะครับ AU นะฮะดูตัวที่สามดูหุ้น AU อ่าเดี๋ยวผมเปิดกราฟแป๊บหนึ่งนะครับอ่านี่คือนี่คือกราฟของ AU นะฮะ กราฟของ AU ทั้งหมดนะฮะ กราฟรวมทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่เข้าตลาด ทรง และการวิ่งทิศทางของหุ้น AU ก็จะประมาณนี้นะนี่คือภาพรวมทั้งหมดเนาะ อ่าเราไม่จำเป็นต้องไปจำตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับเรามาดูช่วงท้ายๆจนถึงปัจจุบันก็พอนะฮะผมจะซูมนะซูมซูมซูม นี่นะผมจะซูมนะผมจะดูช่วงนี้พอนะฮะ นะครับผมจะดูเฉพาะช่วงนี้พอแถวข้างหลังๆนี่พอนะฮะคืออยากจะบอกว่า ทรงในลักษณะแบบเนี้ย คือมันมองแบบ มันมองได้แบบ เป็นทรงที่ น่าสนใจนะผมมองว่ามันเป็นทรงที่น่าสนใจเพราะว่า ตรงบริเวณจุดเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเหมือน อ่าแบบนี้นะ นะครับบริเวณเนี้ย คือเป็นบริเวณแนวต้านสำคัญนะฮะคือบริเวณสิบสองบาทนะฮะผมจะให้เลขกลมๆก็คือสิบสองบาท ตอนนี้เขาปิดที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับแล้วก็วันนี้นะฮะ วันนี้นะครับไฮสูงสุดอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง ก็คือไปฉลับหน่อยหนึ่งนะก็คือแถวๆสิบสองนี่แหละครับแนวต้าน แต่สุดท้ายก็มาปิดที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ เอาเป็นว่าแนวต้านสำคัญตอนนี้คือสิบสองบาท ถ้าจากนี้ไปนะครับ AU เนี่ยเขายืนเหนือสิบสองบาทได้นะครับ ถ้าจากนี้ไป AU ยืนเหนือสิบสองบาทได้ อนาคตนะฮะอนาคต อนาคตเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอนาคตเลยนะ อนาคตนะครับก็จะ มีเป้านะฮะ เอ ยู อนาคตก็จะมีเป้าแถวๆนะแถวๆอันนี้คร่าวๆเอานะฮะคร่าวๆนะครับมีเป้าแถวๆแถวๆสิบ เจ็ด จุดแปดนะครับแถวๆนี้นะแถวๆสิบเจ็ดจุดแปด เอ ยู นะฮะ อนาคตมีเป้าแถวๆสิบเอ็ด สิบเจ็ดนะครับขออภัยนะอนาคตมีเป้าแถวๆ สิบเจ็ดจุดแปด นะครับสำหรับ เอ ยู เนาะ ขอแค่ว่ายืนเหนือสิบสองบาทได้นะครับจากนี้ไป ก็จะวิ่งขึ้นไปหาเป้า สิบเจ็ดจุดแปด ได้นะครับในอนาคต จะช้าหรือเร็วอันนั้นก็ต้องไปลุ้นเอานะสำหรับเป้าหมายนะฮะ สำหรับตอนนี้นะคนที่มีของนะครับก็ลองลุ้นถือต่อดูนะฮะว่าเขาจะยืนสิบสองได้ไหมนะฮะถ้ายืนสิบสองได้ก็ยิ่งดีนะก็จะไปตามเป้านะฮะแต่ถ้าเกิดว่า คนที่ไม่มีของนะครับแล้วก็สนใจนะครับก็มาดูแนวรับกันนะฮะ ผมจะ วางแนวรับไว้ให้นะครับ เอาแนวรับนะครับแนวรับประมาณสองแนวนะ แถวแถว สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมจะวางแนวรับไว้แถว สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็อีกแนวหนึ่งนะ อีกแนวหนึ่งมาดูแนวรับแถวบริเวณนี้นะครับ อ่า สิบจุดห้า นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า กับ สิบจุดห้า นะครับผมให้สองแนวรับนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า กับ สิบจุดห้า นะฮะ สองแนวรับแนวต้านก็อยู่ที่สิบสองบาทแล้วก็ อีกแนวหนึ่งก็ สิบสามบาทนะฮะ อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ สำหรับตัว เอ ยู เนาะเอาแค่นี้นะฮะ ใครที่สนใจก็ลองดูนะครับในกรอบแนวรับแนวต้านนะฮะลองลองดูนะฮะจะวางแผนได้ง่ายขึ้นนะครับเมื่อ ใช้แนวรับแนวต้านเป็นจุด เข้าซื้อแล้วก็จุด ขายทำกำไรนะครับถ้าถ้าถ้าใครเล่นแบบเก็งกำไรเนาะแต่ถ้าใครจะมองเป้าหมายที่ สิบเจ็ดจุดแปด ก็ลองถือลุ้นต่อดูแล้วกันนะฮะ อันนี้คือความน่าสนใจของ เอ ยู นะฮะ เพราะว่าถ้า เอ ยู ไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่าน สิบสอง บาทในทันทีทันใดนะก็อาจจะปรับตัวย่อลงมาหาแนวรับนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่คนรอซื้อนะครับได้ขึ้นรถนะฮะ อันนี้ก็ ฝากนะครับฝากดูแล้วกันนะครับคงจะไม่ เชียร์หรืออะไรนะฮะแต่ว่าก็ ฝากไว้สำหรับคนที่สนใจนะครับก็ลองดูเองแล้วกันนะว่าจะ อยากจะเล่นตัวนี้ไหมนะฮะ ภาพรวมก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็วางเป้าไว้ที่ สิบเจ็ดจุดแปด ในอนาคตเนาะ อันนี้ก็ อยู่ที่ดุลพินิจของตัวท่านเองอีกแล้วฮะว่าจะ เล่นหรือไม่เล่นนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะตัวนี้เอาประมาณนี้ มาดูตัว ที่สี่นะตัวที่สี่ หุ้นตัวที่สี่จะพูดถึงหุ้นตัว CKP นะครับ หุ้น CKP CKP ตอนนี้นะฮะก็ ถ้ามองนะถ้ามองจาก pattern หรือมองจากทรงนะครับว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมมองอย่างนี้ ผมมองตรงนี้นะครับผมจะขีดเส้นนะครับ low ตรงนี้จนถึงตรงนี้นะ อันนี้คือการยก low นะ ยก low ถึงแม้จะเส้นจะเอียงน้อยแต่ก็ยังยังรู้ว่าเอียงนะก็คือ อันนี้ยังยก low ขึ้นนะแล้วก็ด้านบนนะ ด้านบนเดี๋ยวลองดูนะ ด้านบนนี่เห็นไหมฮะด้านบนเริ่มแล้วนะฮะ แท่งวันนี้นะครับแท่งเทียนวันนี้ก็คือราคาปิดของวันนี้นะฮะ นี่นะ เริ่มยืนเหนือนะครับปิด ยืนเหนือเส้นสีเหลืองนะก็คือเส้น downtrend หรือเส้นแนวต้านนะฮะ ของของในตัว อ่ารอบนี้นะฮะ ตอนนี้เอาง่ายๆก็คือว่าเขาปิดยืนเหนือเส้นสีเหลืองเส้นสีเหลืองเส้น downtrend นี้ได้นะฮะแต่ว่าก็ต้องลุ้นต่ออยู่ดีนะฮะว่า จะยืนได้ต่อไปไหมนะครับถ้ายืนได้ต่อไปแสดงว่าเขาเริ่มเปลี่ยนแนวโน้ม ไปขาขึ้นแล้วนะฮะ เริ่มเปลี่ยนแนวโน้มไป การไปขึ้นแล้วนะครับไปขึ้นต่อแล้วนะฮะแต่ว่า confirm อีกทีหนึ่งคือ วันถัดๆไปนะถ้ายังยืนเหนือเส้นสีเหลืองได้อันนี้คือชัวร์ละ เขาจะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับจากลงไปขึ้นนะฮะก็อาจจะเป็นจุดที่ดีสำหรับคนที่จะเริ่มเข้าซื้อนะฮะ ส่วนคนที่มีของอยู่แล้วในตอนนี้นะครับ CKP ถือต่อนะฮะถือต่อ คนที่ไม่มีของนะครับคนที่ไม่มีของเรามาดูแนวรับกันนะฮะ ตอนนี้นะครับแนวรับนะฮะก็คงจะวางไว้ที่สองแนวเช่นกันนะครับใกล้สุดจะอยู่ที่นะฮะแถวแถว สี่จุดสี่ นะฮะ ใกล้สุดอยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับแนวรับ CKP อีกแนวหนึ่งนะฮะอีกแนวหนึ่งก็ วางไว้แถวแนวนี้นะฮะ แถวนะฮะ สี่จุดสาม นะฮะ สี่จุดสี่ กับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะไม่ใช่แนวนี้ นี่นะ อ่าคือ สี่จุดสองสี่ นะฮะ แนวรับนะครับอีกทีนึงนะฮะแนวรับนะครับ สี่จุดสี่ กับ สี่จุดสองสี่ นะฮะส่วนแนวต้านนั้นนะฮะแนวต้านก็มาดูแถวๆราคานะฮะ ราคา สี่จุดหก นะฮะ สี่จุดหก สี่จุดหก กับ สี่จุดหก กับ สี่จุดแปด นะฮะ สี่จุดหก กับ สี่จุดแปด สำหรับตัว CKP นะฮะ อ่ะสรุปอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าคนที่ยังไม่มีของเนาะและสนใจอยากจะเล่นนะฮะให้ดูกรอบแนวรับแนวต้านไว้นะฮะแนวรับก็จะมี สี่จุดสี่ กับ สี่จุดสองสี่ แนวต้านก็จะมี สี่จุดหก กับ สี่จุดแปด นะฮะ ถือว่ารอบนี้นะถ้าเกิดว่า confirm ในวันถัดๆไปได้จากการยืนเหนือเส้น downtrend นะฮะนั่นหมายความว่าเขาจะกลับตัวไปขาขึ้นต่อนะฮะ ก็จะน่าสนใจตรงนี้แหละฮะที่ตรงที่เริ่มเป็นจุดกลับตัวขึ้นไปขาขึ้นนะฮะก็ อาจจะเป็นจังหวะที่คนมองการเก็งกำไรก็น่าจะเข้าเก็งกำไรนะฮะส่วนจะไปต่อเป็นในระยะยาวหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามไปเป็นช่วงๆนะฮะถ้าเขาสามารถทะลุแนวต้านและยืนได้ต่อไป ถึงแม้จะมีย่อลงแต่ก็ยังไม่หลุดแนวรับอะไรประมาณนี้ ก็น่าจะคงวิ่งขาขึ้นต่อได้นะฮะ อันนี้ก็อยากให้ติดตามตอนต่อไปเนาะสำหรับช่วงระยะสั้นๆเราก็จะพูดประมาณนี้ก่อนนะเราจะไม่ พูดโอเวอร์เกินไปนะเราก็จะมองแค่กรอบ ช่วงสั้นไว้ก่อนนะฮะที่เราจะเล่น กันนะฮะเล่นเก็งกำไรกันนะฮะ เอาละนะฮะ CKP ก็คงจะมีประมาณนี้ลองลองเอาไปพิจารณาไป ไปดูกันเอานะฮะ สำคัญคือกรอบแนวรับแนวต้านนะครับจะเป็นจุดที่บอกเราได้ว่าเออเราควรจะ เข้าซื้อหรือควรจะขายนะครับก็ลองดูแล้วกันนะฮะ อ่ะตัวต่อไปนะครับเป็นตัว สุดท้ายนะครับตัวสุดท้าย คือหุ้นนะตัวสุดท้ายคือหุ้น เอ เจ นะครับผมเลยเอาหุ้น เอ เจ นะครับอ่ะมาพูดนะฮะ เอ เจ ตอนนี้ที่จะให้ดู เอ เจ ก็คือว่า ถ้าดูจากทรงฮะดูจากที่ไม่ต้องขีดเส้นนะจะเห็นว่าเขาก็ยังวิ่งอยู่ในช่วงแบบ ด้านบนอ่ะ วิ่งอยู่ในช่วงด้านบนก็ยังมองเป็นขาขึ้นนะถ้าเรา ถ้าเราจะมองแบบอ่าเดี๋ยวผมจะลอง ลากเส้น high กับ high ดูนะ ประมาณนี้นะแล้วก็ผมจะดึงเส้นนี้มานะมันจะได้รู้นะครับว่าเขาวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะ อ่าประมาณนี้นะครับเขายังวิ่งในกรอบนี้เห็นไหม สำหรับตัว เอ เจ นะเขายังวิ่งในกรอบนี้ ถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงที่เขาแบบ อ่าลงนานแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ระเบิดเนี่ย ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นไปได้นะครับว่าการวิ่งของเขาอาจจะแบบดูแบบ หวาดเสียวหน่อยนะครับบางช่วงแต่ก็โดยรวมนะฮะโดยรวมก็คือ เอ เจ ยังยังอยู่ในแนวโน้มขึ้นอยู่นะ อ่ะมาดูนะฮะถ้าคนมีของ เอ เจ อยู่ตอนนี้นะครับถ้าสมมุติว่าตอนนี้มีของอยู่ในมือนะฮะ ก็ยังคงแนะนำให้ถือต่อไปนะฮะส่วนคนที่ไม่มีของและสนใจอยากจะเล่นนะครับอ่ะเราก็มาดูแนวรับแนวต้านกันนะฮะ คือตอนนี้นะฮะ เอ เจ นะอ่ามาดูแนวต้านกันก่อนนะครับบริเวณนี้นะครับ ยี่สิบจุดห้า นะ บริเวณ ยี่สิบจุดห้า นะครับแนวต้านส่วนแนวรับนั้นนะครับตอนนี้ก็มองไว้แถวแถวนี้นะฮะ แถวแถว สิบ อ่าบริเวณ สิบเก้าจุดแปด นะฮะ มองไว้แถวแถว สิบเก้าจุดแปด นะฮะ ประมาณนี้นะครับ สิบเก้าจุดแปด ประมาณนี้นะครับ สิบเก้าจุดแปด สิบเก้าจุดแปด แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็นะครับอีกแนวหนึ่งก็น่าจะอยู่ราวสิบเก้าบาทนะฮะ สิบเก้าบาทนะครับถ้าเกิดไม่หลุด สิบเก้าจุดแปด ก็คงจะขึ้นต่อเลยนะฮะ แต่ก็ให้แนวรับอีกแนวหนึ่งว่าที่สิบเก้าบาทนะฮะ เผื่อจะหลุดนะแต่ถ้าไม่หลุดก็ไม่เป็นไรนะไม่หลุดก็จะขึ้นต่อเลยนะฮะ แนวต้านก็ ยี่สิบจุดห้า นะฮะแล้วก็ ยี่สิบจุดห้า แล้วก็อ่า ไปดูอีกแนวหนึ่งนะฮะแนวหนึ่งก็ จริงๆก็ไม่มีแนวต้านเท่าไหร่นะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะ มันจะติดอยู่ดีนะถ้าเกิดมันขึ้นมาเยอะๆนะฮะ น่าจะอยู่ราวนี้นะฮะอยู่ราวนี้ มันจะเป็นช่วงของมันนะประมาณยี่สิบสองบาทนะฮะ แถวยี่สิบสองบาท อ่ะประมาณนี้นะฮะ เอ เจ ถ้าใครยังไม่มีของแล้วสนใจอยากจะเล่นนะฮะก็ดูกรอบแนวรับเอานะครับ สิบเก้าจุดแปด สิบ แล้วก็สิบเก้าบาทแนวต้านก็ ยี่สิบจุดห้า แล้วก็ยี่สิบสองบาทนะครับ รวมๆยังอยู่ใน แนวโน้ม ขาขึ้นอยู่นะวิ่งขึ้นอยู่นะแนวโน้มนี้นะฮะ ยังไม่หลุดเส้น แนวรับนะครับยังไม่หลุดเส้นแนวรับหลักหรือเส้น uptrend เส้นล่างสุดนี้นะฮะ ก็ยังวิ่งขึ้นแบบเอียงๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ก็ถือว่ายังลุ้นได้นะฮะยังเล่นได้นะฮะโดยรวมนะฮะสำหรับ เอ เจ โอเคนะครับก็คงจะครบแล้วนะครับทั้งห้าตัวสำหรับ อี พี ที่แปดสิบสี่เนาะ ยังไงก็ลองนะครับลองดูกันเอานะฮะว่าสนใจหุ้นตัวไหนจะเล่นหุ้นตัวไหนดีนะครับถ้าจะดูจากหุ้นที่วิเคราะห์นะครับหรือว่าใครสนใจหุ้นที่ใน สูตรสแกนก็ลองไปทำการบ้านดูนะฮะอ่ะโอเคนะฮะ เราเข้าสู่ part ของสแกนหุ้นกันนะครับก่อนอื่นนะครับเช่นเคย ก่อนจะสแกนหุ้นเรามาส่องกราฟเซตนะครับ ว่าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ อ่ะตอนนี้นะฮะ จากที่เมื่อวานนะครับที่ที่อ่าเซตได้เลือกทางนะครับเลือกทางขึ้นไปแล้วนะครับวันนี้ก็ปรากฏว่านะครับ เกิดการพักตัวนะครับเกิดการพักตัว พักตัวนะครับแล้วก็ อยู่แถวๆบริเวณใกล้ๆหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับพักตัวก็ลงสุดอยู่ที่หนึ่งห้าสองเจ็ดนะครับก็ลงมา หลุดหนึ่งสามเอ้ยหนึ่งห้า หนึ่งห้าสามศูนย์นะครับนิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลักๆก็ยังคงมอง ตัวเลขกลมๆนะครับหนึ่งห้าสามศูนย์ไว้ก่อนนะครับก็คงจะพักแถวนี้นะครับการพักตัวนะฮะ พักแถวนี้นะครับอาจจะต่ำกว่าหนึ่งห้าสามศูนย์สักหน่อยนึงนะฮะ หรือว่าอาจจะอยู่แถวๆสักหนึ่งห้า สองสองหรืออะไรประมาณนี้นะครับถ้าพักถ้าพักอีกวันหนึ่งนะถ้าเกิดพรุ่งนี้คือพักตัวอีกวันหนึ่งก็น่าจะลงอีกสักหน่อยนึงสักหนึ่งห้าสองสอง ประมาณนี้นะครับ อาจจะลงได้อยู่นะครับหนึ่งห้าสองสองอะไรประมาณนี้ ถ้าพักตัวอีกวันหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่พักนะครับคือ rebound เด้งขึ้นต่อเลยนะครับก็ อันนั้นไม่มีปัญหานะครับก็ไปลุ้นกันเอานะครับเพราะว่าปลายทางที่เรามองไว้ยังคงไปทดสอบที่หนึ่งห้าหกศูนย์นะครับสำหรับตัวกราฟเซตนะฮะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับบางวันขึ้นแรงแล้ววันต่อไปก็เป็นการพักตัวอันนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับก็เช่นวันนี้นะครับวันก่อนขึ้นแรงเนาะ วันนี้พักตัวนะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากนะฮะ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้เป็นการพักตัวไม่ได้แบบ เปลี่ยนแนวโน้มกลับมาขาลงนะถ้าเรารู้ว่ามันเป็นการพักตัวนะยังไงไม่ต้องตกใจนะบางทีโอเคแบบบางคนอาจจะตกใจแบบถือหุ้นอยู่ดีๆแบบทำไมติดดอยทำไมแบบต้องคัดไหมหรืออะไรเงี้ยถ้าเรารู้ว่าภาพรวมคือมันแค่พักตัวเนี่ยถ้าเรารีบคัดเนี่ย เราจะกลายเป็นว่ารู้อย่างนี้ไม่น่าคัดเลยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็เลยฝากไว้นะฮะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับอาจจะแบบตกใจง่ายอะไรประมาณนี้ นะครับก็อ่ะโอเคมา part ของสแกนหุ้นกันนะฮะ อ่ะมาสแกนหุ้นกันนะครับ สูตรแรกนะครับหุ้นเด็ดต้นทางนะฮะ หุ้นเด็ดต้นทางสแกนดูวันนี้ติด สองตัวนะครับหุ้นเด็ดต้นทางติดสองตัวติด True กับ Unique นะฮะ ติด True กับ Unique อ่ะก็ลองดูแล้วกันเนาะสองตัวนี้ตามหน้าจอเลยนะฮะ อ่ะอีกสูตรหนึ่ง หุ้นเด็ดขาขึ้นนะหุ้นเด็ดขาขึ้น ติดอยู่ทั้งหมดเก้าตัวนะฮะมี ซี จี เอช นะครับมี ซี พี ดับเบิลยู นะครับมี อี เอ็ม ซี มี F มี เอฟ เอส เอส นะฮะแล้วก็มี Triple I นะแล้วก็มีตัว เอ็น อี อาร์ นะครับมี เอส ซี มี เอส คิว แล้วก็มี ที เอฟ ไอ นะครับลองดูนะครับตามหน้าจอเลยนะครับ ลองเปิดกราฟทำการบ้านดูนะถ้าใคร คิดว่ามีตัวไหนเล็งไว้หรือสนใจตัวไหนไว้นะก็ลองเอาไปเปิดกราฟวิเคราะห์ทำการบ้านดู นะแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับอ่าโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ อี พี นี้ก็ จบแล้วนะครับก็จบแล้วก็ ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ รับชมรับฟังจน ท้ายคลิปเลยนะครับจนถึงท้ายคลิปเลยครับรับชมรับฟังจนจบเลยนะครับถึงแม้แบบ จะมีโฆษณามาทำให้น่ารำคาญบ้างนะครับแต่ก็ แต่ก็ดูจนจบคลิปนะครับยังไงก็ถือว่าเป็นการ ให้กำลังใจกันและกันนะครับผมก็ตั้งใจทำคลิปออกไปนะครับท่านผู้ชมก็ ตั้งใจมาดูคลิปนะครับเนาะโฆษณาก็เป็นเหมือนกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวไว้พบกันนะครับ อี พี ต่อไปนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะ ขอกล่าว คำว่าสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์